สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเดอะคเดอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า เดอะคเดอช่องแม่หมอสายมูสายฮาค่ะ ใครสนใจสินค้ามูเดอะคเดอนะคะถ้าค่ะแม่หมอได้นะคะ ใครสนใจของมูของมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหินเสริมดวงหินแก่ชงหินพระธาตุนะคะ หรือกำไรพญานาคองค์พ่อพระพิฆเนศพ่อศิวะพระแม่การีนะคะ ใครสนใจแบบไหนเรามีทั้งทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหินแกะสลักหรืออลูมิเนียมแร่เหล็กแร่ธาตุต่างๆเขามีแต่ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยมาจากอินเดียโดยแท้นะคะ เพราะว่าแม่หมอไปดูสินค้าหรือไปดูของมงคลต่างๆที่อินเดียเพิ่งจะกลับมาเด้อค่ะเด้อนะคะ เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจนะ ของมงคลต่างๆนะคะ ผู้ใดบ่รู้จักก็ทักมาเด้อนะจ๊ะ เพื่อความสิริมงคลนะคะ แม่หมอได้ไปตะเวนหา บางคนก็ถามหา บางคนก็อยากได้ก็ทักทายมาถามเอาแล้วกันว่าราคาแบบใด เรามีโปรซื้อของแถมดวงน้ำหอมนะ บวงสรวงเทพกำยานเราก็มีนะ มีทุกอย่างค่ะ มีตั้งแต่ราคาหลักมาถึงร้อยยันถึงหลักร้อยหลักหลายร้อยก็มีเอาแล้วแต่คุณอยากได้นะคะ หรือใครอยากได้นะคะ เครื่องรางของขลังเพื่อเสริมความรักให้รักกันเหนียวแน่นเราก็มีจ้ะนะคะ องค์พระกฤษณะกับพระแม่ราธานะคะ จะทำให้เฮาฮักกันเหนียวแน่นว่าซั่นนะคะ ผู้ใดสนใจแบบใดทักมาถามแม่หมอได้เลยจ้ะโปร ถ้าว่าอยากได้ของมงคลต่างๆ เราก็มีโปรซื้อของแถมดูดวงนะนะคะ เอาง่ายๆ ถ้าอยากได้ของนะ เอาจัดหนักไปโปรซื้อของแถมดูดวง ถ้าผู้ใดบ่อยากได้สินค้ามูไปเสริมดวงนะคะ โปรเริ่มต้นดูดวงราคาย่อมเยาเรา ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หรือถ้าใครบอกว่ารอแม่หมอไลฟ์สดนะคะ กลับมาแล้วก็ต้องเริ่มไลฟ์สดแล้วนะคะ ช่องอ่า TikTok นะคะ ช่องสีดำเนาะ สิบเอ็ดโมงเช้ามักแบบได้จัดไปค่ะนะคะ เข้าเรื่องกันเลยจ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามื้อนี้ เวลานี้เขาใช้ไพ่เราเรื่องในหัวข้อ เราสองคนถูกขีดมาให้เป็นคู่กันและกันว่าซั่นนะคะ เอ้ยนะคะ เรามาดูนะคะว่าคนคนนั้นน่ะ ที่เขามองว่าเขาคุณถูกขีดมาให้เป็นคู่กันและกัน เขาคนนั้นเป็นผู้ใดนะคะ มาเบิ่งพลังงานของคนนั้นก่อนที่เขามองว่าเราสองคนเป็นคู่กันนั่นแหละไพ่ขึ้นมา Knight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำหนุ่มโสดสาวโสดคือพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ที่เป็นโสดแต่เคยแต่งงานมาแล้วนะคะบ่ได้โสดแบบเป็นโสดที่บ่เคยแต่งงาน หรือเป็นคนที่เคยมีพันธะมาแล้วมีลูกแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็อ่าตอนนี้โสดอยู่นะคะ เป็นคนที่รักสันโดษนะคะ อยู่ผู้เดียวก็ได้ ฉะนั้นนะคะ พลังงานเป็นคนที่หนุ่มสาวเจ้าสำราญก็ได้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ แต่เป็นคนน่าจะเคยผ่าน ชีวิตการแต่งงานมาแล้วนะคะ ถูกหย่าร้างกระไดประมาณนั้นนะจ๊ะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ เป็นจังไดน้อนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ขยันทำงาน ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ต่อยอดธุรกิจอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตโชกโชนทั้งด้าน การมีครอบครัวมาหลายตอนนี้ก็เลย อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตเฮ็ดงานลุยงานก่อนนะตอนนี้ถ้าเจอคนที่ใส่ที่ไปนำกันได้รู้ทางนำกันได้ก็สิไปนำกัน แต่ถ้าสิเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขา เขามีความรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่คุยกันเรื่องธุรกิจ ต่อยอดธุรกิจนำกันได้หรือเป็นหุ้นส่วนกันได้ประมาณนั้นล่ะจ้ะเออบ่ธรรมดานะคะ เป็นคนที่มองโลกกว้างอยู่เด้อนะกว้างขนาดใดก็มาว่ากันต่อนะคะ Three of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ มาต่อค่ะ ขอเบิ่งพลังงานเขาอีกเป็นยังไงนะคะ พลังงาน Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร พลังงานของเขาเป็นคนที่จริงจังนะคะ กับชีวิตจริงจังกับความมั่นคง จริงจังกับคุณนะ เพราะว่าการที่คบคุณแล้วกับมองแล้วว่า เป็นคนที่มีมองการไกลมีลู่ทางมีช่องทางในการทำมาหากินคือกัน โฟกัสที่งานและเงิน เพราะว่าเขาเป็นคนที่มองว่าคนนั้นต้องทำมาหากินด้วย และร่วมลงทุนกับคุณได้ประมาณนั้นนะคะ คือคือทัศนคติอาจจะคือกันนะคะ เขาเลยมีความรู้สึกว่าอยากจริงจังและจริงใจไปนำกันก้าวไปนำกันซาแต่ซัวประมาณนั้นล่ะซัวขนาดใดบรุระมาเบิ่งต่อนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเขามั่นใจว่าเราสองคนที่จับมือกันไปถึงเป้าหมายข้างหน้าได้นะคะ เพราะว่างานมีเงินมีเดี๋ยวก็ดีเองประมาณนั้นนะจ๊ะปื้ยถือว่าดีเลยนี่ถือว่าดีใส่ได้นะคะ เพราะว่ายุคนี้นะคะบ่กัดเกือกบ่มีผู้ใดกัดก้อนเกลือกินหรอกจ้ะนะคะ ซอยกันทำมาหากินซอยกันไปคนละขานะข้างซ้ายข้างขวาไปพร้อมกันเดี๋ยวดีเองประมาณนั้นเนาะนะคะเบิ่งต่อค่ะขอเบิ่งพลังงานนะคะ Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะไพ่ใบต่อไปจ้ะว้าว The Lover เขารักคุณนะเขาหลงเสน่ห์คุณมากคุณก็หลงเสน่ห์เขานะไม่ใช่เขาหลงเสน่ห์คุณอย่างเดียวนะคุณก็หลงเสน่ห์เขานะจ๊ะหลงไหลได้ปลื้มด้วยกันทั้งสองคนเลยนะคะเสน่หาตรึงตราตรึงใจมีเฮาสองคนนะคะ ดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคนที่ฮักกันละสองคนนะบริษัทหัวข้อเฮาคือสิบว่า เราสองคนถูกขีดมาให้เป็นคู่กันและกันและสัตว์นะคะ เขากับคุณมีความรู้สึกคิดกันหลายมีความเสน่หา เป็นได้ทั้งใหม่และเก่าก็ได้นะ แต่แม่หมอเชื่อว่าไพ่ขึ้นมาอันดับแรก contact ติดต่อสื่อสารการเรื่องงานก่อน คือมีการร่วมลงทุนและหุ้นส่วนกันแน่นอน บางท่านก็เป็นเพื่อนในร่วมงานกันแล้ว บางคนก็รู้จักกันแล้ว บางคนก็เริ่มต้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วประมาณนั้นนะคะ อยู่ในช่วงนะคะ contact love ซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้นะจ๊ะมาขอเบิ่งต่อค่ะขอเบิ่งพลังงานเขาเป็นยังไงอีก อยากรู้และอยากรู้นะคะ พลังงานของเขาถือว่าดีนะ The Lover เขารักคุณและหลงเสน่ห์คุณมากนะคะ หลงไหลได้ปลื้มคุณมากประมาณนั้นนะจ๊ะเบิ้ง เบิ้งต่อจ้ะ พลังงาน Ten of Pentacles โอ้เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนมีตังค์มีทรัพย์สิน หรือทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้นะ มีที่ดินเยอะก็ได้นะ มีบ้านมีความมั่นคงแล้วก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ แผนไว้ว่าสิสร้างอนาคตกับคุณซอยกันทำมาหากินซอยกันรวยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาถือว่าดีดีเด้อค่ะเด้อเพราะว่าสิบเหรียญคือความมั่นคงมีครอบครัวมีลูกมีอนาคต พร้อมนำกันก็เป็นไปได้จ้ะถือว่าดีค่ะ เขาวางแผนเป็นอย่างดีค่ะ พลังงานของเขานะคะ ต้องเป็นคนรวยนำกันนะเรือร่มในหนองทองสิไปใสประมาณนั้นล่ะจ้ะปฏินี้เรามาดูพลังงานของคุณเนาะเขารักคุณนะ ตั้งเป้าไว้แล้ว วางแผนอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ ซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดซอยกันมีละจ้ะฉะนั้นนะคะ พลังงานเขาดีมาก ถ้าบางท่านก็มีครอบครัวแล้ว ก็เคยแต่งงานมาแล้วนะแล้วก็หย่ามาพ้อคุณก็รักคุณก็เลยอยากเป็นครอบครัวกับคุณซอยกันสร้างก็เป็นไปได้บางคนก็เป็นพ่อม่ายเนาะพอไพ่ขึ้น Nine of Cups ก็คือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้หมดนะจ๊ะ Ten of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่ มีตังค์หรือมีครอบครัวมีลูกแล้วอะเลิกดูแลลูกเป็นพ่อที่ต้องดูแลลูก เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ แต่มีมารักคุณก็เลยอยากสิสร้างอนาคตเป็นนำกันกับคุณก็ได้นะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูพลังงานของคุณเนี่ยเป็นจังใดนะจ๊ะ รักเขาหรือเปล่า ไพ่ขึ้นมา Knight of Pentacles โอ้โห พลังงานของคุณนี่ เป็นคนที่โสดด้วยกันทั้งคู่แหละมาพ้อกัน คนโสดต่อโสดมาพ้อกัน แต่โสดของคุณเป็นคนที่คุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องการเงินมากกว่าเรื่องความรัก หรือเป็นคนที่ luxury เลิศหรูดูแพงเนาะโตคุณเอง หาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่โฟกัสเงินมากกว่าความรัก แต่มองคนที่ฐานะ เขาน่าจะมีดี เขาน่าจะเก่ง เขาน่าจะมีความสามารถหรือฐานะดีกว่าคุณก็ได้นะคะ เพราะเขามีสิบเหรียญเนาะนะคะ แต่คุณเก้าเหรียญเขาอาจจะมีฐานะดีถึงไม่ได้รวย ถึงไม่ได้เก่งเหมือนคุณ หาเงินบ่เก่งคือคุณ แต่เขาอาจจะรวยก็ได้เพราะไพ่ใบแรกของคุณขึ้นเก้าเหรียญของเขาขึ้นหนึ่งถ้วยไอ้เก้าถ้วยนะจ๊ะ ความ energy ความรวยแตกต่างกัน เขาอาจจะครอบครัวรวย มีฐานะที่ดี ความมั่นคงมีก็เลยฮักคุณล่ะจ๊ะ แต่คุณเป็นคนที่มีดีตรงหาเงินเก่ง มีความรวยในโตเลยดึงดูด energy ของเขานะจ๊ะ ประมาณนั้น Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะ มาต่อค่ะอยากรู้อีกพลังงาน Two of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณรักเขานะ แต่เขาอะ คือคบคุณเพื่อ แรก ๆ ก็เป็นเพื่อนกันหุ้นส่วนร่วมลงทุนธุรกิจ แต่คุณรักเขาแหละคุณถึงยอมร่วมลงทุนทำธุรกิจนำเขา หรือติดต่อสื่อสาร contact นะคะ แต่เขาแรก ๆ ก็อยากจะร่วมลงทุนเฮ็ดหยังมองโอกาสลู่ทางในการทำมาหากิน เขามองคุณตั้งแต่แรก ๆ แต่คุณยอมลงทุนเพราะคุณรักว่าสั่นต่างกันนะ feel ต่างกันเขา ร่วมลงทุนกับคุณเพราะคิดว่ามีโอกาสสร้างอนาคตให้รวยไปข้างหน้า หรือมีเพื่อนร่วมลงทุนแล้วก้าวไปนำกันก็สิมีความมั่นคง แต่คุณคบเขาอันดับแรกก็เพราะรักว่าซันนะคะอุ๊ย energy นี่แหละค่ะเขาว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ พึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ Two of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ มาเบิ่งต่อค่ะพลังงานของคุณ ว้าว The Empress คุณเกิดวันศุกร์ก็ได้หรือบางท่านมีความพร้อมเนาะ มีฐานะที่มั่นคง มีสามารถเลี้ยงตัวเองได้ ดูแลเจ้าของตัวเองได้ มีบารมี มีแต่คนเข้าหา เป็นตัวพ่อตัวแม่ในวงการก็ได้ หรือเป็นคนที่มีบารมีในโตซอยเหลือคนอื่นได้ ก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกอยากลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ และอยากจริงจังและอยากมีคุณและอยากรักคุณ แรก ๆ ก็ยังไม่คิดถึงขนาดขั้นรัก แต่พอเห็นศักยภาพ เห็นความสามารถความความมีดี ความความเป็นคนดี ความมีบารมี ความซอยเหลือคนได้และก็ซอยเหลือเขาได้ เขาก็เลยอยากจริงจังกับคุณนะคะเดเพราะว่าคุณเป็น The Empress อ่ะมีแต่คนเข้าหา มีแต่บารมี มีแต่คนเขาเขาเขาอยากมาหาคุณน่ะนะคะฉะนั้นแล้วดีใจนำเด้อพลังงานดีดีปัวปังอลังการนะจ๊ะมาต่อค่ะ คุณเกิดวันศุกร์ก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่า The Empress เกิดวันศุกร์หรือเป็นคนมีดี มีความพร้อมในเต่านะจ๊ะไพ่ขึ้น Three of Pentacles นะคะ การติดต่อการสื่อสารการพูดคุยของคุณได้และรับเท่าเทียมกันบ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบก็คือการการคบกันครั้งเนี้ยก็มีทั้งได้ได้และรับเท่าเทียมกัน ได้ผลประโยชน์เท่ากัน ถ้าคุณคบกันแล้วก็คือให้และรับเท่ากันบ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบถือว่าดีนะคะ เพราะไม่ได้มาเอาอย่างเดียว give and take ต้องเท่ากัน ถือว่าดีค่ะ แม่หมอว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพาซึ่งกันและกันได้ จะได้ไม่มีใครมีความรู้สึกว่าสิโดนโดนเอาเปรียบอย่างเดียวมันจะได้มันจะได้อยู่นำกันโดนเนาะนะคะ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีจากที่เห็นนะ จากที่แม่หมอเรียนเรื่องความสัมพันธ์มานะคะ แล้วก็ได้มาเป็นหมอดูด้วย ก็เลยทำให้รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด กับการมีคู่คือความสัมพันธ์ give และ take ต้องเท่ากันให้และรับต้องเท่ากันละจ้ะประมาณนั้นนะคะ แล้วเรามาดูอีกหนึ่งใบพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการทำมาหากินและดวงก็ดีด้วย ดวงดีกว่าเขาอีก ดวงดีกว่าคู่กรณีของคุณ ดวงดีกว่าคนรักของคุณแต่คุณมีดีไง ก็เลยดึงดูดคนที่เขามีดี มีมีทรัพย์สิน มีเงินมีทอง ดึงดูด ก็เลยกลายเป็นพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ก็เรียกคู่บุญก็ได้นะ มาต่อค่ะขออีกหนึ่งใบ Oh my god The Hierophant ราศีพฤษภหรือตัวคุณเองเป็นคนคนดีอ่ะคุณเป็นคนดีโดยเนื้อแท้ คุณพร้อมที่จะซอยเหลือคนอื่นนะจ๊ะเท่าที่คุณทำได้เนาะ เพราะว่าให้ด้วยใจให้ด้วยสิ่งที่ดีไม่ได้หวังหลอกลวงนะบ่ได้บ่แบบบ่แม่นว่าคบเขาเพราะเห็นเขามีตังค์ไม่ใช่คุณเป็นคนดีนะคะแล้วก็มองคนออกอ่านคนเป็นนะคะแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองมีบารมีมีความแตกต่างกันก็จริงแต่คุณเป็นคนดีโดยเนื้อแท้หาด้วยตัวเองนะคะ สร้างอนาคตสร้างบารมีด้วยตัวเองได้เขาคู่กรณีของคุณก็มองเห็นคุณตรงนี้ละจ้ะเพราะคุณเป็นคนดี ก็เลยคิดว่าเราสองคนต้องตกลงปองสิ้นกันแล้วล่ะนะคะแต่คุณสองคนมีความแตกต่างกันแน่นอนนะความแตกต่างทางวัฒนธรรมก็ได้อายุก็ได้แตกต่างกันเขาอาจจะเป็นเด็กนะคะกว่าคุณก็ได้หรือคุณจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้หรือกลับกันเอาก็ได้นะคะเป็นไวเวอร์ซาได้หมดนะคะแต่เกิดมาคู่กันนะบ่ว่าคุณสิเชื่อศาสนาใดหรือสิมีความแตกต่างกันขนาดใด มันก็หนีกันบ่พ้นดอกค่ะคู่กันแล้วคงบ่แคล้วกันเกิดมาเพื่อกันจังใดก็หนีกันบ่พ้นเนี่ยนะ คุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากกว่าคู่กรณีของคุณแต่ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะ มีความแตกต่างก็ไม่ใช่ว่าสิ สิบ่ไปกันบ่ยืดยาวนะจ๊ะเรามาดูความแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตนะคะสิเป็นยังไงอยากรู้บ่อยากรู้ยกมือขึ้นแม่หมอคนหนึ่งอยากรู้นะอยากรู้นะคะถ้าเจอคนดีแล้วกรุณานะคะรักษาและดูแลนะคะความรักคือการ conversation คือการติดต่อกันการสื่อสารกันให้ดีนะคะอย่าให้มีคำว่ากินแหนงแข้งใจที่ได้ที่ได้บ่มีคำว่าทุกข์ใจในเรื่องความหักเนาะมาต่อค่ะก็เบิ่งแน่ ไพ่ขึ้นมา The Judgment นะเนี่ยก็เหมือนกับบอกล่ะค่ะ มาพ้อกันนะคะด้วยโชคชะตา Judgment บุญและกรรมนำพาจัดสรรให้เฮาสองคนมาพ้อกัน ใครอยู่นำกันแล้วทุกข์หลายกรรมเฮ็ดกรรมร่วมกันมาหลายเนาะชาติที่แล้วสิเชื่อไผเชื่อบ่เชื่ออันนี้แม่หมอบ่รู้แต่แม่หมอเชื่อว่ามีมีมีเทพเทวดามีสิ่งที่มองบ่เห็นกรรม กรรม กรรมดีกรรมชั่วมีจริงฉะนั้นอดีตชาติก็ย่อมมีนะคะอันนี้เป็นปัจเจกของแต่ละบุคคลเด้อไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่แม่หมอเป็นคน อ่าเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะแม่หมออาจจะสติบ่ดีก็ได้นะจ๊ะที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากเกินไปแต่ก็บ่ได้งมงายก็ยังมีคำว่ายึดหลักความเป็นจริงอยู่นะคะสิ่งใดจับต้องได้หรือสิ่งใดจับต้องบ่ได้นะคะคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องบุญและกรรม ทั้งคู่ด้วยแล้วก็เป็นบุญแล้วก็เป็นโชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาพ้อกันนะคะสวรรค์ขีดเขียนให้คุณสองคนได้มาพ้อกันมาต่อค่ะอยากรู้อีกนะคะ ว้าวไพ่ขึ้นมา The Magician The Magician เชียนสำรับเนี้ยเห็นไหมคุณสองคนอ่ะ เป็นคนดีและ อ่าเป็นคนฉลาดด้วยกันทั้งคู่ ถือเขียนถือจัดสรรให้มาพ้อกันแล้วก็เกิดการหลงรักซึ่งกันและกันหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันว่าสั้นนะคะ จะทำให้คุณสองคนก้าวไปกันต่อในอนาคต เพราะคุณสองคนถ้อยทีถ้อยอาศัยมีดีแตกต่างแต่ลงโตไปนำกันได้ เพราะว่าก็คือว่าล่ะค่ะคู่กันแล้วก็คือบ่แคล้วกันประมาณนั้นเนาะมาเบิ่งต่อค่ะอยากจะรู้ The Magician นะคะ สำรับนี้ก็คือเหมือนสวรรค์จัดสรรนะคะขีดมาจังใดก็หนีกันบ่พ้นจ้ะขอเบิ่งไพ่ใบต่อไปค่ะ Nine of Swords นะคะ ทั้งคุณและเขาตั้งหน้าตั้งตาไว้แล้วเป้าหมายมีไว้พุ่งชนคืออะไรละจ๊ะเป้าหมายมีสิฮักกันบ่สิแต่งงานกันบ่สิมีอนาคตร่วมกันบ่ ก้าวไปนำกันนะจ๊ะ ไปต่อแบบบ่บ่หยุดยั้งอะต้องไปเรื่อยๆนะคะ ไปแบบเป้าหมายมีบ่แม่นไปแบบบ่มีเป้าหมายค่ะ มีเป้าหมาย เรียนรู้เติบโตก้าวไปนำกัน และจริงจังพร้อมไปนำกันประมาณนั้นละจ้ะมาต่อค่ะนะครับซอสธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ The Star ราศีกุม คุณเป็นคู่ที่อยู่นำกันแล้วพากันรวยจ้ะ เป็นคู่ที่ เว้ากันได้ทุกเรื่อง เป็นคู่ที่ เว้าอีหยังกันแล้วก็สิบ่ขัดกันนะ ถึงคุณสิมีคู่ที่เป็นเป็นอีหยังที่แตกต่างกันก็จริง แต่ เป็นคู่ที่มองตาแล้วรู้ใจอะ คบกันแล้วก็สิรุ่งเรืองเนาะเพราะต่างคนต่างเข้าใจกันว่าบ่ต้องเว้าหยังหลายฮักกันเข้าใจกันนะคะ เป็นคู่ที่อยู่นำกันแล้วสิพากันมั่งมีแน่นอนนะคะ คู่แบบนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้จ้ะนะ แล้วก็เป็นคู่คู่บุญที่ถูกขีดถูกจัดสรรให้มาลงโตเป๊ะนะคะ ฉะนั้นแล้วมาเบิ่งอีกไพ่อีกหนึ่งใบ ถ้าเป็นคู่รวย จะต้องเป็นไพ่ที่เป็นเงินขึ้นนะจ๊ะ มาขออีกหนึ่งใบจ้ะ ว่า อยู่นำกันไปแล้วสิเป็นยังไงเนาะนะคะ ว้าว Queen of Pentacles คุณสองคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่อยู่นำกันนะ แล้วสิรวยค่ะ เป็นคู่ที่จะอยู่นำกันแล้วสิมั่งมีเนาะซอยกันทำมากินน่ะ เพราะคุณเก้าเหรียญน่ะ คุณก็จะเป็นคุณนาย หรือคุณจะเป็นคนที่รวยในอนาคตแท้แน่นอนนะ มองอนาคตกันไกลเราคบกันแล้วสิรวยด้วยกันทั้งคู่ล่ะเว้าให้ง่าย คนมีดี คนมีศักยภาพ คนมีที่มี energy นะคะ มีดีมาพ้อกันเนาะ แล้วก็มีความรู้ความสามารถมาพ้อกันนะ เรือล่มในหนองทองสิไปใส่นะจ๊ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ คุณจะได้อยู่กันถึงจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรบ่เอาชนิดว่าเป็นคู่กันแล้วคงบ่แคล้วกันดอกเนาะนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบแล้วก็หงายนะคะ ว่าสิเป็นยังไงเนาะไพ่ใบนี้นะคะ Ten of Wands อะ แม่หมอจะบอกอย่างนี้แล้วกัน ความสัมพันธ์มันบ่ง่าย ต่างคนต่างมีภาระ ต่างคนต่างมีงาน หรือต่างคนบางทีก็อยู่กันคนละที่ มันต้องเหนื่อย มันต้องคอย contact เราต้องคอยปรึกคอยเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ความรักบ่ง่ายจ้ะนะ ยิ่งถ้าคุณอยู่กันคนละที่ ต่างคนต่างมีงาน ต่างคนต่างมีสิ่งที่ต้องเฮ็ด ต้องคอยเรียนรู้เพราะสิบไม้ขึ้นมาต่างคนต่างมีภาระแน่นอน ถ้า energy ความรวยขึ้นขนาดนี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะนะ ถ้าเขายิ่งมีภาระ ถ้ามีลูกที่ต้องเลี้ยงด้วย หรือมีทรัพย์สินที่ต้องดูแล ยิ่งคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนและดูแลคนอื่น แล้วก็เป็นคนดีด้วยใจ คุณก็มีภาระของคุณอ่ะ ฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะอยู่ห่างไกลกัน ต่างคนต่างมีภาระก็สิยากในจักหน่อย แล้วท้ายที่สุดสิเป็นจั่งใดนะคะ ความรักครั้งนี้ท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร อย่าเอาอารมณ์อย่างเดียว ถ้าคนถ้าเขาเด็กกว่า คุณเป็นผู้ใหญ่กว่าก็สิต้องรับฟัง คือคนเฮาถ้าผู้ใหญ่ผู้ใดใหญ่กว่าบ่ว่าเขาหรือเจ้านะคะ ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันก็แค่นั้นเองนะคะ แล้วความสัมพันธ์สิราบรื่นไปบ่ถ้าต่างคนต่างพึ่งพากันแบบจังซี่เพราะคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกัน คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะจ๊ะอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วหงายเนาะสิได้จบนะคะไพ่ขึ้นมา โอ้ my god ต้องบอกว่าไพ่จับขึ้นมา บอกว่า อ่ะ อีกหนึ่งใบ ไพ่ขึ้นมา คุณสองคนน่ะ รักกันนะ อยาก support ซึ่งกันและกัน เป็นครอบครัวกันได้ เป็นครอบครัวที่อยู่นำกันแล้วมีโอกาสได้แต่งงานจ้ะ เพราะไพ่จดทะเบียนสมรสแต่งงานหรือประกาศให้โลกรู้ว่าเฮาสองคนจะครองคู่กันยืดยาวประมาณนั้นนะคะ แต่คุณสองคนรักกันนะ เกิดมาเพื่อกันจะพึ่งพาซึ่งกันและกันจะถ้อยถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ของคุณสองคนจะได้อยู่กันจะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีครอบครัวที่มีความสุข มีเงินมีความรวยนำกันนะจ๊ะ เอ้ยคักเนาะหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันเปกันและกันเปด้วยกันทั้งคู่นะ ได้และรับเท่าเทียมกันนะคะ เห็นไหมคุยกันได้ว่าได้เท่าใดฉันได้เท่าใดเธอได้เท่าใดเธอฉันต้องได้อีหยังแน่เธอได้อีหยังแน่บ่มีผู้ใดเอาเปรียบไผและไผนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อผู้ใดเดี๋ยวมาพ้อคลิปนี้ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกัน ถ้าให้เอาสี่กันแล้วกัน ถ้าผู้ใดเป็นคู่บุญเบิ่งง่ายๆนะ อยู่นำกันแล้วสิเข้ากันได้ง่ายคู่อยู่นำกันแล้วสิแคร์กันและกัน อยู่นำกันแล้วสิแบบบ่เอาแต่ใจ คือคือคือคำว่าความว่าความฮัก มันสิบ่มีคำว่าฉันอยากเอาชนะเนาะความรักจะไม่มีคำว่าอยากเอาชนะ มันสิบ่มีคำว่าอยากเอาอย่างเดียวมันอยากให้เขานำประมาณนั้นนี่คือเป็นคู่คู่แท้ที่ต้องให้และรับเท่าเทียมกัน แต่ถ้าเป็นคู่กรรมทะเลาะกันดุดุเบิ่งบ่ยากนะคะอ่าฉะนั้นอันในเกณฑ์นี้นะคะ เป็นคู่รักที่เป็นคู่บุญนะบ่มีคำว่าอุปสรรคใดๆเลย เข้าใจกันโดยง่าย รักกันด้วยดีนะคะแม่หมอน้อมรับนะพลังงานนี้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่นำกันแล้วพากันรวย อยู่นำกันแล้วพากันรุ่งเรือง อยู่นำกันแล้วมีความสุข มีลูก มีเต้า มีบ้าน สร้างอนาคตนำกัน ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งความรวยยิ่งเฉิดฉายนะจ๊ะ อันนี้คือคู่บุญนะ แม่หมอขอรับคู่บุญนะจ๊ะ <laughs> ว่าสั่นขอคนที่มีปัญหามีประเด็นเนี่ยจักหน่อยนะคะขอดูซิจะเป็นยังไงสำหรับเป็นคู่ที่ทะเลาะเบาะแวงคู่ที่บ่ค่อยเข้าใจกันคู่ที่กันอันมีรักซ้อนรักเงื่อนอันสองสามเศร้าอีกก็ว่ากันไปขอเบิ่งแน่แล้วท้ายที่สุดสิลงเอ่ยจังใดสำหรับคู่ที่นะคะ ที่มีประเด็นนะคะขอเบิ่งแน่อ่ะไพ่ขึ้นมา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการปรับและจะมีการเข้าใจจะดีขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะขอดูคนโสดหน่อยแซะอ่ะขอดูคนโสดคือคนที่มีประเด็นคนที่มีเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนรักพี่เสียดายน้องยังกะยาจะมีการเปลี่ยนแปลงได้สถานะหมายถึงเขาอาจจะเลือกคุณนั่นแหละเพราะไพ่ขึ้นว่าการเปลี่ยนแปลงที่เลือกคุณนะจ๊ะถ้าคนเป็นน้อยเนาะหรือว่าไม่เลือกสักทีรักพี่เสียดายน้องนะคะอ่ะมาดูขอคนโสดหน่อยแล้วกันคนโสดที่บ่ทันได้พอนะจ๊ะอยากรู้และอยากรู้ขอดูหนึ่งใบนะคนโสดสิเป็นยังไง คนโสดนะคะให้อยู่โสดต่อไป <laughs> คนที่ยังไม่มีคู่นะ คนที่ยังไม่มีคู่นะคะให้อยู่โสดต่อไปเพราะไพ่ขึ้นบอกว่าให้คุณลืมอดีตเก่าๆให้ได้นะ ให้คุณลืมอดีตเก่าๆให้ได้นะคะและนะคะ มีโอกาสนะคนเก่าจะกลับมานะถ้าเป็นคนโสดนะคนโสดที่ ที่ยังไม่มีใครกำลังอกหักกำลังเสียใจกำลังความรักบ่ราบรื่นนู่นนี่นี่นั่นเขาบ่เลือกเราอยู่ดีๆเขาก็กลับมาเลือกคุณนะคะคือคนเก่าของคุณจะขอกลับสำหรับคนโสดเราถึงคนโสดนะคะโสดที่เป็นคนเก่าจะกลับเข้ามานะ คนโสดเป็นคนเก่าที่จะกลับเข้ามาส่วนคนที่เจอแล้วเป็นคู่บุญนะคะก็ happy ending ส่วนคนที่มีประเด็นรักซ้อนรักสามเศร้าจะได้สถานะเบา ส่วนคนโสดนะคะที่ยังไม่ทันพอรอคนเก่ากลับมาจ้ะนะคะเอาเป็นว่าคุณสิอยู่ในสถานะใดนะคะคุณสิรู้หมดเอาเป็นว่าขอให้สมหวังตามที่คุณต้องการพลังงานอาจจะเป็น vice versa ก็ได้นะจ๊ะอาจจะกลับกันก็ได้นะคะแต่นะคะอย่าอินหลายแม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะคะใครสนใจสินค้ามูต่างๆของแม่หมอทักมาได้เลยจ้ะเรามีโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะหรือผู้ใดอยากดูดวงแบบราคา เบาๆนะคะเบาๆว่าสั่นนะทักมาเดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวแม่หมอจัดให้ได้สิทธินั้นตามที่คุณปรารถนาเลยจ้ะเอาเป็นว่านะคะอยากดูเพื่อความ สบายใจของเจ้าของให้ตรงกับของเจ้าของหรืออยากรู้คนที่คบอยู่เป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงอันเจ้าสู้บอนะคะไปกันได้บอนิสัยจังซี่เข้ากันได้บอก็ทักมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวแม่หมอสิเป็นกามเทศให้ว่าซั่นนะจ๊ะเอาเป็นว่าขอบพระคุณหลายๆทุกคนเลยที่ติดตามนะคะ ก่อนจบก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับทุกคนเด้อนะจ๊ะมีเงินหยังก็ดีไปหมดความรักก็ปัวปังจ้ะโชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้ะ